สวัสดีครับ ผมแทม พศิน อัธยาตมวิทยากับรายการ Look@me Creative Happiness สำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ The Paseo Park กาญจนาภิเษกและแน่นอนครับผมมากับเพื่อนนางแบบสุดสวย
Hello, my name is Yana. I'm from Ukraine.
และแน่นอนครับผมมีกล้องตัวเด็ดเป็นกล้อง Fujifilm X-A2 จะมาถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ ภาพที่ได้จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
เรามาบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องกล้อง Fujifilm จากญี่ปุ่นเหมือนกัน ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับกล้อง Fujifilm กันดีมาก เพราะว่ามีกล้อง X-Series ออกมาหลากหลายมากเลยนะครับ วันนี้เรามีกล้องตัวนี้ครับ Fujifilm X-A2 กล้อง รุ่นใหม่จาก X-Series ที่มาต่อยอดความสำเร็จจากรุ่น XA1 ซึ่งกล้องรุ่นนี้เนี่ยก็เซ็นเซอร์เนี่ยก็มีขนาด APS-C 16 ล้านพิกเซลเนี่ยเหมือนเดิมแต่ความเร็วในการโฟกัส ความเร็วในการ เปิดระบบในการทำงานเนี่ย เร็วขึ้นกว่าเดิม นะครับด้วย ระบบตัวชิปประมวลผลเนี่ยเป็น EXR2 แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ ตามคำเรียกร้องนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว จอ LCD ซึ่งสามารถพลิกปรับขึ้นมาเนี่ยได้ 175 องศา เวลาขึ้นลงเนี่ยมันจะมี 2 จังหวะ เพื่อทำให้ถ่ายเซลฟี่ได้สะดวกขึ้น ในส่วนของการถ่ายโหมดเซลฟี่เนี่ยจะมีในเรื่องของตัว Eye Detection เข้ามาช่วยทำให้การถ่ายเซลฟี่เนี่ย สะดวกแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น เรียกว่าพิเศษกว่าแบรนด์อื่นที่อาจจะมีเฉพาะในเรื่องของ Face Detection ตัวนี้ก็จะเป็น Eye Detection ซึ่งสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะโฟกัสที่ตาซ้ายตาขวานะครับ หรือจะเป็นออโต้ อันนี้ก็คือความพิเศษในเรื่องของ ฟังก์ชันที่พัฒนาขึ้นมาให้ ทันสมัยแล้วก็มีความสะดวกต่อการถ่ายภาพ นอกจากจะมีในเรื่องของตัวจอแล้วเนี่ยนะครับเลนส์ที่ติดมาเนี่ยนะครับจะเป็นช่วง 16-50 นะถือว่าเป็นรุ่น 2 ซึ่ง จะทำให้การโฟกัสเข้าใกล้วัตถุเนี่ยจาก 30 เซนเนี่ยจะเหลือแค่ 15 เซนทำให้โฟกัสเนี่ยเข้าใกล้วัตถุได้มากขึ้น เวลาจะถ่ายแนว macro เนี่ย ก็สะดวก รวดเร็วมากนะครับ ซึ่ง เลนส์ 16-50 ตัวนี้เนี่ยนะครับในเซ็ตเนี่ยถ้าใครซื้อเป็นที่ว่าเป็น เลนส์แบบ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ 50 230 ก็จะเป็น ตัว ระบบกันสั่นนะครับที่พัฒนาให้ กันสั่น ได้ดีขึ้น ก็จะเป็นรุ่น 2 เหมือนกันนะครับ ในตัว 50 230 เท่าที่ลอง test มาเนี่ยเลนส์ตัว 50 230 เนี่ย ประสิทธิภาพไม่เบาทีเดียว ถัดมาในเรื่องของตัว ระบบการเชื่อมต่อ นะครับ ระหว่างตัว กล้องกับสมาร์ทโฟน ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้เป็นอย่างดี โดย มีความพิเศษนะครับ เหมือนกับรุ่นพี่เลย ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับเจ้านี่ครับ Instax Share ได้ด้วย ต่างจากตัว body นะครับ ถ่ายรูปปุ๊บเสร็จปริ้น แจก ให้เพื่อนๆได้เลย เรียกว่าสะดวกคล่องตัว ในเรื่องของตัวสีสันนะฮะ กลับมาในเรื่องของตัวนี้นิดนึง สีเนี่ยที่มี ใน film simulation ตัวนี้ก็มี Classic Chrome นะ เช่นเดียวกับ XT1 X100T ในตัวของ X-A2 เนี่ยเขาก็มีมาให้ทำให้การปรับโทนสี ก็สวยงาม เมื่อถ่ายภาพออกมาได้แล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับ มืออาชีพที่อยากจะ หยิบกล้องตัวนี้มาลองเล่นดูบ้างเนี่ยนะครับแล้วอยากถ่าย ด้วย RAW file เนี่ยตัวนี้ก็ทำ RAW file ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือแปลง RAW file ในตัว body เลย ไม่ต้องไปทำในคอมพิวเตอร์ มีการปรับจูนอันนู้นอันนี้ได้ด้วยนะครับ ถ่ายเสร็จก็ แชร์ขึ้นรถออนไลน์ได้เลยครับ ได้เวลาไปติดตามโปรของเรากันแล้วว่า จะถ่ายทอดความเป็นฟูจิ X-A2 กันอย่างไร ไปดูกันครับ
สำหรับตอนนี้นะครับเทคนิคของผมก็คือง่ายๆเลยฮะการใช้ทางยาวโฟกัสให้เป็นประโยชน์ อย่างเช่นเลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ของ Fujifilm เนี่ยก็มีทางยาวโฟกัสตั้งแต่ 50 มิลลิเมตรไปถึง 230 แปลว่าผมจะสามารถ ถ่ายภาพ ที่เป็นมุมกว้างอย่างนี้ แล้วผมก็สามารถที่จะซูมเข้าใกล้ๆนะฮะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเลนส์เวลาซูมเข้าใกล้ๆเนี่ยนะครับ ภาพมักจะสั่น แต่สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบกันสั่นที่ ช่วยในเรื่องของ ให้ภาพนิ่งขึ้นถึง 3 stop ครึ่งเลยทีเดียวนะฮะแปลว่าต่อให้ผมจะใช้ทางยาวโฟกัสที่ 230 มิลลิเมตรผมก็ไม่ต้องกลัว ว่าภาพจะสั่นเลย สำหรับ กล้อง Fujifilm นะครับก็ขึ้นชื่อมากในเรื่องของการ จำลองสีฟิล์ม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ออกมานะฮะ ชื่อ Classic Chrome เป็นการจำลองสีฟิล์มเหมือนฟิล์มสมัยก่อนนะฮะ Look how good is that แล้วก็ ซึ่งผมใช้ในการถ่ายภาพนี้ให้สีออกมาที่ดูคลาสสิกนุ่มนวลอย่างตอนนี้เนี่ย ภาพข้างในภาพจะเห็นมีสีชมพูอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็สีผิวสีชมพูเนี่ยมันดูนุ่มนวลเข้ากันได้ดีมาก นี่ให้ดูเลยจากหลังกล้องเลย สวยไหมล่ะอ๋อ โอเค ก็ นอกจากจำลองสีฟิล์มที่เก่งมาก ๆ แล้วนะครับ ของ Fujifilm ยังมี Advanced Filter ซึ่งเป็นฟิลเตอร์ ปรับสีและเอฟเฟกต์ต่างๆ เข้าไปในกล้อง และจะได้รูปจากในกล้องเลย ซึ่ง ในภาพนี้นะครับ ผมใช้ฟิลเตอร์ที่เรียกว่า Advanced Filter ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะใช้ถ่ายพวกวิวทิวทัศน์ มีท้องฟ้า มีเมฆ มีน้ำทะเลอะไร จะทำให้สีสันสด contrast แปลกประหลาดมาก แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยผมลองเอามาใช้ถ่ายกับคนดูนะฮะ ว่าจะได้เอฟเฟกต์ยังไง ซึ่ง ถ้าเกิดว่า คุณถ่ายภาพนะครับ แล้วคุณทดลองทำอะไรที่ ไม่เคยทำมาก่อน หรืออะไรที่แปลกใหม่ออกไปเนี่ยคุณก็จะได้ภาพที่ไม่ซ้ำใคร แล้วก็มีความสดใหม่แบบนี้แหละครับ สำหรับกล้อง Fujifilm X-A2 ตัวนี้นะครับ ก็มี option ที่สามารถทำให้เราเลือกให้กล้องเนี่ย เป็น ระบบโฟกัสแบบ eye detection ได้ ซึ่งก็คือว่ากล้องเนี่ยจะหาดวงตาของคนที่อยู่ในภาพนะครับ แล้วก็จะโฟกัสไปให้ตรงนั้นเลยสำหรับการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยถือว่าเป็นการโฟกัสที่สะดวกมาก เพราะว่าผมไม่ต้องทำการล็อกโฟกัสใดๆทั้งสิ้น ผมสามารถเล็งภาพตามปกตินะครับ แล้วกล้อง ก็จะล็อกไปที่หน้าให้เลยนะครับ Alright, let's do a selfie.
สำหรับเจ้ากล้อง Fujifilm X-A2 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถพับหน้าจอกลับขึ้นมาเพื่อถ่ายเซลฟี่ได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ถ่ายเซลฟี่เสร็จแล้วก็อยากจะเอารูปมาแชร์ให้เพื่อนใช่ไหมฮะ ก็มี 2 วิธีครับ สามารถแชร์เข้า Wi-Fi แล้วก็เข้ากับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของคุณนะครับ หรือว่าอีกทางนึงก็คือสามารถใช้ Instax Share ตัวนี้ปริ้นภาพออกมาได้สดๆ ร้อนๆเลย ไม่ธรรมดาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่าภาพที่ปริ้นออกมาจะเป็นยังไง ขอถ่ายเพิ่มอีกรูปนึงก่อน Good. Do one more. The Paseo Park กาญจนาภิเษกศูนย์การค้าแห่งใหม่ตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่น โดยได้หยิบยกสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ และสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นอย่างแท้จริงมาไว้ที่นี่ The Paseo Park เหมาะสำหรับการนัดพบปะ สังสรรค์ สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งกลุ่มลูกค้าครอบครัวและคนวัยทำงานได้เป็นอย่างดี อย่าลืมแวะมาที่นี่ให้ได้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้สถานที่ถ่ายทำสวยๆ จาก The Paseo Park กาญจนาภิเษกที่สำคัญนะครับ ยังต้องขอขอบคุณคุณโอจาก Big Camera ที่มาเจาะลึกเรื่องกล้อง Fujifilm X-A2 ให้ผมได้รับรู้กัน และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจเรื่องการถ่ายภาพ อย่าลืมติดตามชมรายการที่จะพาคุณไปพบกับความสนุกสนาน กับการถ่ายภาพอย่างสร้างสรรค์และมีสไตล์ในแบบ Look@me Creative Happiness สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ Bye
Bye.
สำหรับความประทับใจของผมที่มีต่อกล้อง Fujifilm X-A2 นะครับ บอกได้คำเดียวว่าดีมากฮะเพราะว่าเป็นกล้องที่ตัวเล็กแต่ยังจับถนัดมือ แล้วนอกจากนี้นะครับยังสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้หลายช่วงหลายขนาดมาก ซึ่งเลนส์ของ Fujifilm เนี่ยเป็นเลนส์ที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ที่ติดมากับกล้องหรือเลนส์ที่ซื้อมาเพิ่มนะฮะให้ความคมชัดให้สีที่ดีทุกตัว นอกจากสีที่ดีจากเลนส์แล้วเนี่ยตัวกล้องเองก็ยังสามารถปรับสีและฟิลเตอร์ต่างๆ ได้เยอะแยะมากมาย เลยทำให้ภาพถ่ายบางภาพที่แทนที่เป็นภาพธรรมดาธรรมดา ดูมีความพิเศษดูมีสีสันแปลกใหม่ขึ้นมานะครับ นอกจากนี้เนี่ยที่ผมประทับใจมากๆก็คือกล้องตัวนี้นะครับ ยังใช้ถ่ายเซลฟี่ได้สนุกมากๆอีกด้วย เป็นกล้องที่เรียกได้ว่าคุณสามารถใช้ถ่ายกับเพื่อนฝูง สนุกสนุกถ่ายเซลฟี่กันเฮฮาหรือจะเปลี่ยนเลนส์ดีๆ แล้วเอามาใช้ถ่ายทำงานเหมือนช่างภาพมืออาชีพได้เลย ผมเลยมองว่าเจ้า Fujifilm X-A2 ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องที่พิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆครับ
Look@me.